สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ FC มาจากไหนน้อนี่ หลายแท้โอ้ มาทำบุญเนาะ เป็นไงงามบ่แม่ขึ้นไปทางเทิงหรือบ่
ไปใส่ล่ะ
นี่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปขอพรน่ะ ขึ้นได้หมดเลยค่ะ ขึ้นไปถ่ายตรงไหนก็ได้ได้หมดเลยเด้อ ขึ้นได้หมดเลยค่ะ
ฮัลโหลจุ่มกันสีแดงมาก
เออ
ฮัลโหลจุ่มกันสีแดงมากเลย
นี่นะคะแม่ๆก็มาทำบุญนะคะ มาลานปู่ปาริจิต
สองคนเนี่ยมันสิงาม
โอ้ยมีแต่ผู้งามๆขึ้นไปไหว้ข้างบนได้นะคะ คุณแม่ ไปขอพรได้นะคะ จุดธูปขอพรนะคะ จุดธูป
บ่ ไผเป็นไผดอกมันเหลืองพอกันอยู่แม่เนาะ ไปไทยใส่ละไปเฮ็ดสิได้
อันไปทางนี้เลยค่ะ ขอพรนะคะ จุดธูป
ตรงนี้บ่
แต่ทางนู้นค่ะ มีธูปให้แล้วก็พวงมาลัยค่ะ
บ้านหยังนี่แม่บ้านตำบักหุ่งกินตำบักหุ่ง
มาขอพร มาหนึ่งคันรถตู้นะทัวร์มาหนึ่งคันรถตู้เลยนะคะ FC นะคะ รถตู้เต็มเลยนะคะนี่นะคะ มาหนึ่งคันรถตู้เลย ทัวร์ลงแล้วนะคะลงนาลุงพลนะคะ มาขอพรค่ะ คุณแม่ มาหนึ่งคันรถเลยนะคะ ทัวร์มาหนึ่งคันรถนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอพรได้เลยค่ะ คุณแม่ก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ไม่ต้องถอดแม่ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ ใส่เดินได้เลยค่ะ ถอดแต่เวลาไหว้แค่นั้นเองค่ะ
โอ่งใช่แอง
สวยงาม ขอได้เลยนะคะ
มาฮอดต้นแล้วก็เลยมาเอาบุญค่ะ
โอ้เลยมาบุญต่อ
บุญสองทอดสองต่อค่ะ
FC มาหนึ่งคันรถตู้นะคะ
งามมากเอาแค่นี้ก่อนนะคะไหว้พระก่อนค่ะ
อยากได้อะไรก็ขอนะคะ คุณแม่
มาน่ะ มารถเก๋งพ่อกระสี
ทัวร์มาหนึ่งคันรถนะคะ ทัวร์รถตู้นะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ10 กว่าท่านนะคะ ที่เดินทางมาแม่ๆเดินทางทำบุญนะคะ ก็ได้เห็นตรงนี้ครั้งแรกแกบอกว่าสวยมากนะคะ เห็นไหมแม่เขาบอกว่าคือสงามคักแท้เพิ่นว่า
นับถืออยู่
นี่นะคะ FC ก็มาขอพรนะคะ ปู่ปาริจิตนะคะ มีบุญวาสนาก็ได้แวะมานะคะ ป้าก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ป้าคุย
โอ้ย
ยายก็บอกก็มีตะเกียงไฟให้เลยจุดได้เลยค่ะ แล้วก็ขอเลย ขอตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่แหละตรงนี้ก็ขอได้หมดเลย ขอได้ทุกที่ค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ในร่มนี่นะคะได้หมดเลยนะคะ ตรงศาลาก็มีธูปให้นะคะ
ป้าแตนไปใส่ป้าแตนนั่น
ป้าแตนรู้สึกว่าเมื่อกี้แกเดินไปแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามีต้นไม้นู่นนู่นนู่นรถต้นไม้นะคะ
ไปเกี่ยวเข่าวะ
ไม่ลุงพลทำงานค่ะ ขอพรข้างบนได้นะคะ จำลองนะคะ ทัวร์ลงนาลุงพลนะคะ เสี่ยงเซียมซีได้ค่ะ ตอนนี้ก็แม่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ มาเต็มคันรถเลยนะคะ โอ้โอ้อาแม่จะกลับแล้วเหรอ โอ้ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ เอาไว้มาใหม่เนาะ
มาหลายเทื่อ
เหรอ
ร่วมกฐินเก้าวัดก็ติดได้นะคะ
มีกฐินเก้าวัดด้วยนะคะ
ตั้งอยู่นะคะต้นกฐินเด้อถ้าอยากร่วมทำบุญด้วยก็
โอ้โห สวยมากนะคะโอ้สายทำบุญนะคะ นี่สายทำบุญ เดินสายทำบุญนะคะ
จะไปวัดต่อบ่คะ
จะไปวัดต่อนะคะ
ด้วยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ แล้วอย่าลืมเข้าไปดูตัวเองด้วยนะคะ ช่องสมรชาแนลแม่ดานะคะ
แม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
แม่ดาแฟมิลี่กับสมรชาแนลเข้าไปแล้วจะเห็นตัวเองนะคะ เข้าไปดูตัวเองใน YouTube กดไปช่องสมร ชาแนลกับแม่ดานะคะ เข้าไปดูตัวเอง แม่ดาแฟมิลี่กับสมร ชาแนล โอเค จะได้เห็นเจ้าของเด้อ แม่แม่ทั้งหลาย
อยู่ก็เห็นอยู่ ยายแตนยายนั่นน่ะเนาะเบิ่ง
นี่แหละ บัดที่นี่ก็เข้าไปเบิ่งเจ้าของติ บัดที่นี่ก็สิแม่ก็สิเห็นเจ้าของตัวนอกบัดที่นี่ ตอนนี้แม่จะเห็นตัวเองอยู่ในช่องหนูแล้ว <laughs> สมร ชาแนลค่ะ จ้า จะได้เห็นตัวเองนะคะ นี่นะคะ เดินทางกลับแล้วขอให้แม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า สาธุ
ก็ให้ทำบุญไปเรื่อยๆ เนาะ แม่ๆ ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 จะได้มาอีกนะคะ สาธุ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ทุกคนเด้อ ให้ได้บุญกลับไปแล้วนะคะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วนะคะ ถอยนี่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ FC นะคะ ทัวร์ลงนาลุงพลนะคะ กลับแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วค่ะ